ไปกันต่อเรื่องราวนี้คุณเจตกับคุณวิวเขาเลิกลากันทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนบอกเลยว่าน่าจะเป็นเรื่องราวมือที่3เจตออกมาพูดว่าไม่เกี่ยวกับน้องปรางเพราะตอนนี้เราทำงานร่วมกันมีละครร่วมกันและน้องวิวก็บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของคนสองคนปรากฏว่าน้องปรางอยู่ในที่ลำบากแล้วค่ะเพราะหลายคนมองว่าเธอเนี่ยเป็นมือที่3ทำให้เจตกับน้องวิวรักพังเราไปเจอน้องปรางให้เล่าเรื่องนี้ว่าอย่างไรกับการเปิดใจห้องข่าวบันเทิงเราเชิญค่ะ
สบายใจขึ้นไหมจริงๆสบายใจมานานแล้วหมายถึงว่าจริงๆเรารู้ว่าความจริงมันไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคนรอบข้างก็รู้กับเจดเองก็แบบคุยกันตลอดว่าแบบเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปอะไรเงี้ยแต่ว่าในทางแบบในทางโซเชียลในทางสื่ออะไรเงี้ยมันก็เข้าใจได้หมายถึงว่าเรารู้แหละว่าเราไปอยู่ใกล้กับคนที่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนนะมันก็จะเป็นอย่างนี้เสมอๆไม่ใช่แค่กับเรานะแต่หมายถึงว่าดาราคนอื่นก็จะโดนแบบนี้เราก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็เลยพยายามไม่เครียดกับมันก็รอเฉยๆว่าเมื่อไหร่คนจะเข้าใจความจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่ที่
อืม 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 อืม
ดุลพินิจของแต่ละคนในความเชื่อด้วยเราไม่สามารถบังคับใครได้
อืม งงไหมอยู่ๆแบบว่า เจอเลยทัวร์มาจอดเลยว่าอุ๊ย
หนักมากเลยค่ะ
ถูกตราหน้าว่าเป็นมือที่สามอ่ะเธอ่อืม
ใช คือจริงๆมันเกิดขึ้นกับปางก็บ่อยแต่ว่าอันนี้อาจจะหนักกว่าตรงที่เหมือนแบบ
อืม
มันมีความต่อเนื่องในการที่เรายังต้องร่วมงานกันอยู่เราก็แบบ
เออ อืม อืม
ไม่อยากให้แค่เรื่องนี้มันแบบมันมามีผลกระทบอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีที่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรจริงๆปางเข้าใจทุกคนเหมือนกันค่ะเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจปางด้วยปางก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปหมดแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อในคำพูดของปรางแล้วก็เชื่อมั่นในทุกๆสิ่งที่พวกเราทุกคนได้พูดออกไปไม่ว่าจะเป็นเจดวิวหรือปรางอะไรเงี้ยปรางอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาพูดเพราะปรางรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคนเพียงแต่ว่าเราอาจจะโดนไปโยงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคนนึงเฉยๆ
อืม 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 ปรางเบื่อไหมกับการที่เดี๋ยวโดนอักษรย่อ
จริงๆเริ่มชินแล้วด้วยค่ะจริงๆเข้าใจได้เพราะว่าพอเราโสดด้วยมั้งเหมือนที่ผ่านมาในชีวิตตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมันอาจจะไม่ได้โสดมานานมากไงค่ะพอโสดมันก็เลยถูกจับตามอง
อืม อืม อืม
ปรางตอบคำถามได้ดีมากเลยชัดเจนมากๆเลยทั้งนี้นั้นคนน่ารักคนสวยแล้วก็คนโสดเวลาร่วมงานกับใครโอ้โหเขาจับจิ้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะแต่เชื่อเสมอนะให้เวลานิดนึงเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจเราเองนะคะ